สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับ BMS ที่มี Active Balance ใช้แล้วมันตัดนะครับ หลายคนคงรู้แล้วแหละว่าย้ายสายเส้นดำอะเส้นเล็กๆนะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาบน BMS แทนที่จะไปต่อที่ตรงขั้วแบตโดยตรงนะครับ แต่ยังไม่รู้หลักการนะครับว่าทำไมต้องย้ายนะครับ ย้ายทำไมนะครับ คือหลักการของ BMS พวกนี้นะครับ ที่มี Active Balance นะในตัว เขาจะจำกัดกระแสนะครับ ไม่ให้มีกระแสเกิน 5 แอมป์ต่อเส้นนะครับ ต่อเซลล์นั่นแหละไอ้สายเส้นเนี้ยสายเส้นเล็กๆพวกเนี้ยไม่ให้เกิน 5 แอมป์นะครับ ทีนี้เราไปเปิดใช้งานกับโหลดที่มีกระแส peak ชั่วขณะนะครับ ถ้าเราต่อจากขั้วแบตเนาะมันก็จะกลายเป็นอ่านค่ากระแสจาก 2 ที่นะครับ จากตรงนี้นะครับจาก main ตัวนี้กับตัวหนึ่งแล้วก็จากตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมีกระแส peak เกิน 5 แอมป์นะครับ มันก็เลยตัดการทำงานนะครับ และวิธีแก้นะครับก็คือง่ายๆ ก็คือย้ายขึ้นมาตรงปลายสายตรงนี้นะครับ ให้มีไฟจากเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ เป็นเส้นนี้เป็นเส้น main ขึ้นมานะครับ เราจะมาต่อกันตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะต่อกันตรงที่ปลายฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไม่ให้กระแสมันเกิดขึ้นจากในเส้นนี้นะครับ ในการที่ต่อโหลดออกไปใช้งานนะ ถึงเราเปิดได้นะครับ ถึงเราเปิดติดเนาะ แต่เวลาเปิดใช้งานมันก็มีกระแสเกิดอีกเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะตัดอีก วิธีแก้ก็คือเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะได้จบปัญหาการตัดของ BMS ที่มี Active Balance นะครับ ยังไงหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ